ครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวกล้องนะครับ กล้องที่ใช้ติดตัวนะครับ แบบพวกเวลาตำรวจหรือทหารใช้ปฏิบัติภารกิจนะครับ ก็ตัวนี้ซื้อมาทดลองใช้แล้วก็เห็นว่าดีนะครับ ซื้อมาหลายตัวแล้วตัวนี้น่าจะดีที่สุดนะครับตั้งแต่ซื้อมาก็เลยเอามารีวิวนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ แต่ร้านเราก็ไม่มีขายนะครับ ไปหาในเน็ตนะครับ ยี่ห้อ Boblov นะครับ Model T ห้า นะครับ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับ ประมาณ สามพัน กว่าถึง สี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ boblov นี่ก็จะเป็นกล่องนะครับ ทีนี้ผมแกะมา เพื่อใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง อันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่เขาแถมมาก็คือ ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สองก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บหนีบนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บหนีบมีสองอันนะครับ แล้วก็ใส่สายชาร์จนะครับ แต่ตัวอะแดปเตอร์ไม่มีให้นะครับ เราไปหาเอง ก็มาที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง ก็ถ้าเราจะใส่ ใส่แบตนะครับ เราก็เปิดตัวนี้มานะครับก็เลื่อนลงนะครับ การใส่แบตเนี่ย ก็ให้มันตรงขั้วนะครับ แล้วก็มีเมม อ๋อ ผมลืมบอกผมซื้อเมมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ผมว่าจุได้กำลังดีเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยใช้เนี่ย อัด หก ชั่วโมงนะครับ แบตหมดนะครับ แบตก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ หก ชั่วโมง หมด พอหมดปุ๊บ เราก็ถอดแบตแล้วก็เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ ไอ้แบตก้อนเก่าที่หมดเนี่ยเราก็เอามาชาร์จ แล้วเราก็เปลี่ยนได้ตลอดนะครับ หก ชั่วโมง ก็แบตไอ้เมมเนี่ย ผมยังใช้ไปแค่ ประมาณ ยี่สิบ กิกเองนะครับ เดี๋ยวการตั้งค่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ อันนี้พอเราใส่แบตไปเสร็จแล้ว แล้วเราก็ถ้าจะไปใช้งานจริงเราก็จะมีที่ตัวกิ๊บหนีบนะครับ สองอันใส่ด้านหลัง จะเป็นตัวล็อก นี่ ก็ไว้หนีบนะครับ อันนี้เป็นแบบสั้น แล้วก็ ถ้าเราแต่ผมชอบใช้อันนี้นะครับ ส่วนตัว ถ้าใครชอบใช้นั้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะหนีบไว้ที่ สายโยงบ่าหรือว่า ของตำรวจก็เป็นชุดเกาะได้นะครับ อันนี้หนีบปุ๊บแล้วมันก็จะอยู่เลยนะครับ ปรับมุมได้ครับ แต่ตัวเมื่อกี้จะปรับมุมไม่ได้ ตัวนี้ปรับมุมได้นะครับ ครับ นี่ครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นไอ้ปุ่มนี่ ถ้ามองจากทางด้าน ขวาของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ลูกศรเปิดปิดก็ใช้เปิดปิดนะครับ ลองกดเลย กดกันเลย นี่ เปิดมาปุ๊บ ข้างบนเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นความละเอียดนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ และอันนี้ก็เป็นจำนวน ไอ ความหน่วยความจำที่เหลือนะครับตอนนี้เหลือจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยผมเหลือเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ผมอัดไปทั้ง เป็นคือผมทดลองใช้ ความสามารถสูงสุดของเขานะครับก็ หกชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนแบตอีกหกชั่วโมงก็สิบสองชั่วโมงนะครับก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังเหลือเก้าสิบเก้าจิกนะครับอันนี้เป็นแบตนะครับอันนี้เป็นไมโครโฟน อันนี้ก็เป็นค่ารหัสเวลาอะไรพวกนี้เราตั้งค่าได้หมดนะครับ ต่อไปตรงโอเคนี้ถ้ากดทีหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นดูภาพดูวิดีโอดูภาพ ดู ไอเสียงที่เราอัดนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มลูกศรกดขึ้นกดลงนะครับนี่ นี่ครับถ้าเราอยากจะดูโฟโต้นะครับรูปภาพเราก็กดโอเคนะครับปุ่มกลาง นี่ครับถ้าสมมติเราเคย ไว้ก็อย่างนี้นะครับ ถ้ากด ออกนะครับก็จะใช้เป็นตัว ปิดนะครับอีกทีหนึ่ง นี่ใช้เป็นตัวอัดเสียงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปนะครับ ครับนี่จากปุ่มนี้ที่เข้ามาในโหมดนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราออกนะครับก็กด กดตัว ตัวไมค์นะครับครั้งหนึ่งก็จะเป็นเหมือน cancel นะครับตรงนี้โอเคตรงนี้เปิดปิดนะครับตรงนี้ cancel ก็นี่ครับความชัด ประมาณนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีปุ่มนะครับเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นตัวพูดอะไรทุกอย่างนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ แต่ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ใช้สำหรับโหมดนะครับ สมมติเราเข้ากดโอเคมาที่โหมดนะครับแล้วเราก็อยากจะเลือกเป็นวิดีโอก็กดขึ้น วิดีโอกดโอเคนะครับเพื่อเลือกดูนี่ครับที่ผมลอง อัดไว้ ต่อไปนะครับการใช้งานนะครับก็ ถ้าหันหน้าเข้ามานะครับปุ่มตรงนี้นะครับด้านขวานี่จะเป็นตัวอัดวิดีโอนะครับ
อย่ามาดู
อัดวิดีโอเนี่ยกด
มามาดูดู
ก็จะมีเสียงนะครับตืดหนึ่ง การอัดวิดีโอนะครับนี่จะเป็น เวลาบอกนะครับผมเคยอัด คือเขาตั้งค่าได้สูงสุดเนี่ยสามสิบนาทีนะครับตัวนี้ พอสามสิบนาทีปุ๊บแล้วเขาจะตัดแล้วก็จะไปอยู่ในคลิปใหม่นะครับทีละสามสิบ สามสิบนาที ครับก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของตัวนี้นะครับว่ามันอัดไม่ได้ยาวเลยแต่สามสิบปุ๊บแล้วก็ตัดเป็นคลิปใหม่เลยครับข้อดีก็คือมันจะไม่หายไปทั้งคลิปนะครับเวลา เกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเป็นข้อ save นะครับถ้าเราจะหยุด หยุด อัดวิดีโอนะครับเราก็กดอีกทีหนึ่งแค่นี้นะครับหยุดอัด อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการถ่ายภาพนะครับอีกฝั่งหนึ่งของกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพ กด นี่แค่นั้นเองครับ สมมติเราจะไปดูภาพถ่ายนะครับเราก็กดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วกดเลือกที่โฟโต้นะครับ นี่ครับ นี่ครับภาพที่เราถ่าย ก็ใช้ดีนะครับทนทานดูจากรอยนะครับผมใช้ทุลักทุเลมากเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับเป็นปุ่มถ้าเราไม่สามถ้าเราไม่อยากชาร์จในกับตัวนี้นะครับเราก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดึงข้อมูลออกจากตรงนี้ได้เลยปิดอันนี้เป็นเป็นการกระแทกเฉยๆนะครับ นี่นะครับก็ใครอยากลองซื้อไปใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะแถม อันนี้เป็น Model T ห้า นะครับเขาจะแถมนี่มาให้นะครับ ก็ลองไปใช้งานได้ครับผมใช้แล้วทนมากนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับถ้าเรากดตัวนี้ค้างนะครับกดโอเคค้างมันจะไปอยู่ที่การตั้งค่านะครับ แรกก็จะเป็น เป็นขนาดของวิดีโอครับ นี่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับทับสามสิบ อันที่สองนะครับเป็นเดี๋ยวผมเลื่อนไปดู อันที่สองเป็น ขนาดของภาพถ่ายนะครับอันนี้ผมตั้งเป็นสี่ สี่สิบ เมกนะครับ แล้วก็อันที่สามเป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมปิดไว้คือการตั้งค่าเนี้ยผมลองมาเกือบหมดแล้วนะครับแล้วผมก็ ลองลองดูแล้วเป็นการตั้งค่าเนี้ยทำให้ทำให้มันสามารถใช้งาน save วิดีโอได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ save แบตได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ความชัดเนี่ยก็ปานกลางนะครับ ไปนะครับก็เป็นการบันทึกล่วงหน้านะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่พอบันทึก แล้วก็ อันนึงครับเป็นการบีบอัด ข้อมูลนะครับนี่ผมก็เปิดไว้นะครับเพื่อให้ เพื่อให้ save ความจุนะครับให้ได้มากที่สุด แล้วก็การบันทึกแบบวนซ้ำนะครับ loop record ครับอันนี้ก็เปิดไว้เพื่อให้บันทึกแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่งั้นมันจะตัดแค่สามสิบนาทีนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าความยาวของวิดีโอเนี่ย ข้อจำกัดของตัวนี้นะครับมันสามารถตั้งค่าได้แค่สามสิบ สามสิบนาทีนะครับ นี่ครับ เพราะว่าพอกดเข้าไปพอเวลาเราจะกดนะครับกดโอเคแล้วมันจะขึ้นสีส้มนะครับเราก็สามารถเลือกได้ เนี่ยครับ อันห้านาทีก็ได้แต่สูงสุดเนี่ยได้แค่สามสิบนาที จริงผมอยากได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำครับแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับเพื่อเป็นการประหยัดแบตนะครับผมก็เลยปิดไว้ถ้าบางคนเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดอัตโนมัตินะครับผมตั้งไว้ที่สามนาทีนะครับ นี่ครับลองเลือกดูก็ได้นะครับ มีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีหรือว่าไม่ให้ปิดอัตโนมัติเลยนะครับหน้าจอเนี่ยนะครับ ผมให้ตั้งไว้แค่สามนาทีนะครับเผื่อเวลาลืมปิดนะครับ ต่อไปนะครับก็ ความสว่างนะครับผมก็ใช้เป็นความสว่างต่ำนะครับพอเวลาเรา ไป ปฏิบัติงานนะครับก็ไม่อยากให้แสงมันสว่างเกินไปนะครับก็ใช้ต่ำนะครับ แล้วก็ ปิดอัตโนมัตินะครับเมื่อไม่ได้ใช้งานผมตั้งไว้ที่สิบห้านาทีนะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีกี่นาทีบ้างสิบห้า ยี่สิบหรือว่าไม่ให้ปิดอัตโนมัติเลย ผมก็ตั้งไว้ที่สิบห้านาทีนะครับ สิบนาทีก็ได้ ต่อไป key tone นะครับ ก็ มี on กับ off นะครับ ผมตั้งไว้ที่ on นะครับ ก็เป็นเสียงเสียงเวลาเรากดนะครับว่าถ้าเราจะใช้ภารกิจเงียบๆเราก็ปิดไว้นะครับ ต่อไป การสั่นสะเทือนนะครับ การสั่นสะเทือนก็เวลาเรากดเนี่ยมันจะมีเสียงสั่นสั่นสั่นเอ้ยจะมีสั่นจากตัวกล้องนะครับ ผมก็ตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็ เสียงตอน record นะครับเวลากดเพื่อบางทีเรามือเผลอไปกดนะครับ จะได้รู้ แล้วก็ระดับเสียงของปุ่มกดนะครับนี่เวลาที่เราติ๊ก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 อย่างเงี้ยที่เวลาผมกดแล้วมันจะมีเสียง มี medium high นี่ครับ เนี่ยครับผมก็ low เพราะผมไม่ค่อยชอบเสียงดังๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โหมดกล้องนะครับแอนตี้ไวรัสปิดนะครับ โหมด เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็รหัสอุปกรณ์นะครับ รหัสอุปกรณ์ก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ Police ไอ ดี นะครับ ที่ผมบอกว่ากล้องนี้เป็นกล้องส่วนใหญ่เขาใช้กับตำรวจก็เลย Police ไอ ดี ผมก็ตั้ง เป็นว่ากล้องนี้รหัสอะไรนะครับ จะได้รู้ว่าข้อมูลมันมาจากไหนบ้างนะครับ แล้วก็ password นะครับ ก็ใครจะตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็โหมดซ่อนตัว นะครับ ถ้าใครเปิดโหมดซ่อนตัว พวกนี้เสียงอะไรพวกนี้ก็จะ ปิดไว้ทั้งหมดนะครับ เวลาเราจะอัดอะไร ต่อไปก็เป็นภาษานะครับ ภาษาก็เลือกได้หลายภาษานะครับ อันนี้ผมเลือกภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตั้งค่าวันเวลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ใครอยากจะ ลองใช้ดูนะครับลองถ่ายภาพให้ดู ภาพเนี่ยก็ ขนาดตั้งไว้ สี่สิบ เมกเนี่ยก็ชัดนะครับ นี่ครับเราตั้ง นี่ครับ นี่มีเสียง ถ้าเวลาเรากดวิดีโอเราก็เหน็บไว้เนี่ยครับ เวลาเราใช้งานเราก็กดปึ๊บ มันก็จะมีเสียงดังที่เมื่อกี้เราตั้งไว้ และนี่มันก็จะขึ้นนะครับ เราก็จะดู แต่ถ้าเราบอกอยู่ในโหมดซ่อนตัวตัวนี้ก็จะไม่มี นะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ซื้อกันได้นะครับ แต่ทางเราไม่มีขายไปหาซื้อเอาเองนะครับ Boblov นะครับ ที ห้า ตัวนี้ผมใช้งานมาถือว่าดีนะครับ ดีแล้วก็ประหยัดแล้วก็สามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็กดติดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับ ผมซื้ออะไรมาเล่นแล้วก็มีประโยชน์ ในชีวิตประจำวันนะครับ ผมก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย
อยากดูอยากดูอยากดู